อันนี้ตัวอย่างมาเนาะ Para cüzdanın dışında. Dışında แปลว่าด้านนอกค่ะ เงินอยู่ด้านนอกกระเป๋าตังค์ Para cüzdanın dışında. เงินอยู่ด้านนอกกระเป๋าตังค์ อันนี้ล่ะคะ เงินอยู่ข้างในกระเป๋าตังค์
Para cüzdanın içinde.
İçinde. İçinde. Para cüzdanın içinde. เงินอยู่ข้างในกระเป๋า อยู่ในเป๋าตังค์ อันนี้จะบอกว่า อันนี้เป็น ayna กระจกค่ะ กระจกส่องหน้าเรานี่แหละ Ayna masanın กระจกอยู่ไหนคะ
Üstünde.
Üstünde. Ayna masanın üstünde. กระจกอยู่บนโต๊ะ
Üstünde.
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ต้องเป็น เดี๋ยวนะคะ แมว kedi.
อือหือ
Kedi masanın อยู่ข้างล่าง altında.
Kedi masanın altında. แมวอยู่ใต้โต๊ะ แมวอยู่ใต้โต๊ะ